โอเค วันนี้ Creepy Case นะครับทุกคน คดีฆาตกรรมในวันนี้คือมันเป็นคดีของผู้หญิงคนหนึ่งไว้ที่มันเกิดเมื่อ100 กว่าปีที่แล้ว แล้วก็เธอทำการหาเงินจากการฆาตกรรมคนอื่นเพื่อเอาเงินประกัน แล้วก็แต่งงานมาแบบ10 รอบได้มั้ง10 รอบบวกๆแล้วทุกคนที่เธอแต่งงานแล้วก็จะตายตายตาย แล้วก็มีการทำประกันเกิดขึ้นกับสามีของเธอ แต่ว่าก่อนที่จะไปฟังคอนเทนต์ในคดีนี้ผมรู้สึกว่าผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งจะมาแชร์ให้ฟัง อันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวที่ ทั้งชีวิตไม่เคยเข้าใกล้ทนายการฟ้องเลย <laughs> เข้าใกล้เนี่ยเป็นครั้งแรก เรื่องมันไม่ได้ร้ายแรงอะไร คือย้อนไป2 ปีที่แล้วผม ได้รับการจ้างงานจากบริษัทหนึ่งก็คือเป็นงานเป็นจ็อบแล้วก็ทำอินโฟกราฟิกเหมือนอธิบายสื่อการทรงการสอนแล้วนะแบบทำเขาก็จะมีภาพมาให้แล้วให้เราทำวิดีโอขยับขยับใช่ไหมอ่ะผมก็อ่ะโอเคครับรับบีฟมาทำแล้วก็มีการแก้แบบรัวมากการแก้แบบรัวแล้วก็มีการขอไฟล์ทำเสร็จแล้วขอไฟล์นะครับลูกค้าแก้ตรงนี้ตรงนี้บางที voice เสียงมาผิดอ่ะแบบพากเสียงมาผิดอ่ะแล้วผมทำไปแล้วอ่ะแล้วมันก็อ้าวตรงนี้เสียงผิดเดี๋ยวรอเสียงแก้ใหม่แล้วเขาแบบอะไรวะถ้าแบบทำงานไม่มืออาชีพเลยอะไรเงี้ยมันก็จะมีเรื่องนี้อยู่แต่ว่าสุดท้ายทั้งปวงก็คือทำงานเสร็จหมดครบทุกอย่างส่งครบปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมยังไม่ได้เงินเป็นเวลา2 ปี เกือบ2 ปีไม่ได้เงินก้อนนี้เลยแล้วผมก็ตามตลอดแล้วก็ตามมีอัปเดตไหมครับอะไรเงี้ยเดี๋ยวช่วงสงกรานต์เดี๋ยวจะแจ้งกับลูกค้าให้นะคะอะไรประมาณนั้นแล้วก็หายไปเลยสงกรานต์ก็ไม่ได้อัปเดตผมไม่มีอะไรเลยปีใหม่ผ่านมาก็ไม่มีอะไร2 ปีแล้วนะจนมาเมื่อเดือนที่แล้วผมรู้สึกว่าทำไมวะทำไมความประนีประนอมหรือว่าความแบบเหมือนแบบยังไงก็ได้ครับอะไรเงี้ยมันถูกดึงไปเรื่อยๆจนเหมือนเราโดนถูกเอาเปรียบหรือเปล่าหรือมันรู้สึกใช่ไหมแบบตอนแรกคือต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินคือแบบได้ตอนไหนก็ตอนนั้นแหละครับไปเอาที่คุณสะดวกเลยผมจะเป็นแบบ feel นะแบบเอาตามที่คุณสะดวกก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็สัญญาผมก็ไม่ได้ทำนะผมไม่ทำแต่ว่ามีการคุยแชทกันเรียบร้อยว่าจะจ่ายเงินวันนี้วันนี้หลังค่างานจบอะไรประมาณเนี้ยแล้วมันก็ถูกเลื่อนเรื่อยๆไปเรื่อยผมก็รู้สึกว่านี่กูโดนเอาเปรียบมากๆเลยเนี่ยไม่ใช่2 ปีนี่กูไม่ได้เงินเลยเนี่ย ทำไมมันยังไม่ได้เงินวะแล้วก็เริ่มรู้สึกแบบทำอะไรได้บ้างวะสัญญาก็ไม่ได้เซ็นเอาไงดีวะเนี่ยผมก็เลยปรึกษาลองแบบหาคนที่แบบมีความรู้เกี่ยวกับทนายนะลองถามเขาแล้วเขาก็แนะนำพี่คนหนึ่งมาว่าทนายคนเนี้ยสามารถจะรับเรื่องนี้ได้แล้วก็ให้คำปรึกษาได้ผมก็เลยพิมพ์ถามทนายไปว่า ถ้าในเคสที่แบบว่าเราได้รับการจ้างงานนะครับแล้วเราไม่ได้ทำสัญญาเนี่ยเราสามารถที่จะฟ้องร้องเขาได้ไหมหรืออะไรเขาได้ไหมอะไรประมาณนี้ซึ่งทนายบอกว่าได้หลักฐานจากแชทอะที่แบบว่าแค่แบบจ่ายงานวันนี้เราได้รับไฟล์วันไหนส่งงานให้เขาวันไหนปิดโปรเจกต์วันไหนอะไรเงี้ยฟ้องได้จากแชทเป็นหลักฐานได้เลยแล้วก็ขอชื่อที่อยู่ต่างๆของคนจ้างงานนะแล้วทนายก็เหมือนเอาแบบไปค้นในทะเบียนราษฎร์ไปค้นในทะเบียนราษฎร์เพื่อแบบจะออกหนังสือ สักอย่างหนึ่งอะมันเป็นหนังสือแบบว่าทวงถามหนี้อ่ะเหมือนแบบคือหนังสือนี่มันไม่ใช่หนังสือการฟ้องร้องไปแต่แบบถ้าเกิดว่าทนายเป็นคนออกใช่ไหมแล้วทนายถามว่าโอเคจะมีการฟ้องร้องเกิดขึ้นถ้าคุณไม่ชำระเงินภายในวันนี้ทนายบอกว่าเอาจริงๆนะในเคสแบบว่าการจ้างงานแล้วพวกนี้แค่เราส่งหนังสือนี้ไปให้เขาว่าเราจะมีการฟ้องร้องโปรดโอนเงินค่าโปรเจกต์มาภายใน7วันอะเท่านี้เรื่องมันก็เคลียร์แล้วไม่ถึงการฟ้องร้องหรอกเพราะว่ายังไงฝ่ายเขาก็เป็นฝ่ายผิดแบบผิด 100% อ่ะคือถ้ามึงไม่จ่ายเงินใช่ไหมแล้วแบบเกิดการฟ้องร้องเกิดขึ้นอ่ะทางบริษัทเขาก็จะเสียหายเว้ยยังไงเขาต้องจ่ายเงิน 100% ไม่มีทางถึงแบบเรื่องขึ้นส่งขึ้นศาลหรอกยังไงก็ได้เงินทนายก็เลยออกหนังสือแบบหนังสือทวงถามแบบกรุณาจ่ายเงินปึ๊บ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 เป็นจำนวนนี้ในวันที่เท่านี้ถ้าเกิดว่าไม่จ่ายภายในวันนี้จะมีการฟ้องร้องเกิดขึ้นอะไรเงี้ยก็คือทนายก็ค้นหาทะเบียนราษฎร์แล้วก็ส่งไปที่บ้านเขาแล้วหลังจากนั้นคือผมได้รับไลน์มาเลยไลน์มา เดี๋ยวจะชำระหนี้แล้วนะคะอะไรวะ สรุปคือกูได้เงินเลยได้เงินแบบเหี้ยง่ายดีเนาะรู้งี้กูทำอย่างนี้ตั้งนานแล้ว อะไรประมาณนี้เคสอันเนี้ยที่จะมาเล่าให้ฟังอ่ะคือผมจะบอกว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นการเรื่องยืมเงินอันนี้ผมไม่รู้ว่ะเรื่องยืมเงินน่าจะได้ละมั้งอันนี้ผมไม่แน่ใจถ้าเกิดว่าขอยืม10,000เอาไปผ่อนบ้านก่อนเดือนนี้อะไรเงี้ยแล้วเขาไม่ให้อ่ะอันนี้ผมว่าฟ้องได้แหละแต่อันนี้คือมันเป็นโปรเจกต์งานนะครับผมมีชื่อบริษัทที่เขาจ้างแบบชัดเจนเลยมีโปรเจกต์งานมีผลงานแบบเป็นหลักฐานชัดเจนว่าผมส่งงานให้แล้วอะไรเงี้ยมันอาจจะง่ายหรือเปล่าแต่ในเรื่องของการยืมเงินแบบให้โดยเสน่หาให้ยืมโดยเสน่หาแบบลอยๆอะไรเงี้ยผมไม่แน่ใจนะแต่คิดว่าน่าจะฟ้องได้นะเหมือนเคยอ่านโพสต์ใน Facebook อยู่ก็ถ้าเกิดว่าทุกคนแบบรับงานมาแล้วยังไม่ได้เงินเนี่ยทำแบบนี้ได้นะครับไม่ต้องถึงขั้นฟ้องร้องอ่ะทนายบอกว่าก็แค่ส่งหนังสือทวงหนี้ไปแล้วถ้าเขายังไม่ให้ก็ขึ้นศาลกันแค่นั้นเอง ส่วนใหญ่ก็จะกลัวแหละส่วนใหญ่ก็จะกลัวแล้วก็โอนเงินมาให้เราปิดจบเรื่องนี้อะไรประมาณนะครับประมาณนั้นนะอ่ะแค่มาแชร์ให้ฟังเพราะว่าคดีนี้เรากำลังจะพูดถึงเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับเงินเหมือนกันนะอ่ะอีกนิดนึงอีกนิดเดียวจริงอย่ารำคาญอย่าเพิ่งรำคาญผมอ่ะโอพับ
ใหม่ โอพัฟซีเรียลผสมครีมช็อกโกแลต อร่อยเข้มเต็มช็อกโกแลต ซีเรียลผสมครีมช็อกโกแลต ครีมช็อกโกแลตหอมหวานช็อกโกแลตเข้มข้นผมพูดช็อกโกแลตไปประมาณ 5 รอบ นอกจากรส double ช็อกโกแลต ยังมีรส double สตรอเบอรี่ที่ผสมผสานระหว่างช็อกโกแลตและสตรอเบอรี่เพิ่มความกรุบกรอบให้กับซีเรียลและขนมอย่างลงตัว ราคาเพียง 10 บาทเท่านั้น หาซื้อได้แล้วที่7-Eleven ทุกสาขา และเมื่อซื้อครบ 300 บาท สามารถส่งสลิป 7-Eleven All online หรือ 7 Delivery มาที่เพจ โอพับเพื่อแลกของพรีเมียมได้ฟรีเลย กินไปเล่นเกมไปเพลินมากผมบอกเลย
เป็นขนมที่อร่อยมากมีช็อกโกแลตเคลือบมีตอนนี้มีช็อกโกแลตมี สตรอเบอรี่มีสตรอเบอรี่แล้วก็โอ้ยผมชอบนี้สุดมันเหมือนเป็นครีมคุกกี้ช็อกโกแลตนะครับสีน้ำเงินผมชอบสีน้ำเงินสุดถ้าเกิดว่าใครไปเซเว่นทุกคนหยิบมาสักกระปุกลองมากินไหมลองกินแต่อร่อยดีอร่อยดูผมกินจนหมดแล้วนะแต่ไปเซเว่นไม่ค่อยเจอนะกระปุกแบบนี้เหมือนหมดแบบไปไม่ทันแล้วก็หมดไม่รู้ว่าเขาส่งเซเว่นน้อยหรือว่ามันนิยมหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้นะแต่น่าจะนิยมแต่มันก็อร่อยมันก็อร่อยดีนะอ่ะมาถึงคดี Creepy Case ในวันนี้ของเรานะครับเป็นคดีของเจ๊คนหนึ่งที่หาเงินด้วยการฆ่าคนแล้วก็ไม่ใช่แบบแนบเนียนมากด้วยการเอาเงินจากประกันของคนคนนั้นก็คือแต่งงานให้สามีทำประกันก่อนแล้วฆ่าทิ้งแบบแนบเนียนแล้วก็กินเงินประกันนั้นนะเธอคนนี้มีชื่อว่าเบลแกนเนสครับเธอเกิดเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนในปีคศ 1859 นี่ปีเกิดเธอนะคือแบบโอ้โหเกือบ200 ปีป่ะ ถ้านับไม่ผิดเกือบร้อยปีกว่าๆนะเธอเกิดที่เมืองเซลบูประเทศนอร์เวย์ครับแล้วก็ชีวิตในวัยเด็กเนี่ยไม่มีประวัติอะไรมากมายคือผมลองค้นดูแล้วเหมือนแบบมันเรื่องมันนานมากจนแบบว่าแล้วเธอก็ไม่ใช่คดีที่โด่งดังแบบขนาดแบบว่า เจฟฟรีย์ดัมเมอร์อะไรพวกนั้นก็เลยแบบเรื่องราวตอนเด็กๆของเขาก็เลยยังไม่ค่อยจะมีนะครับต่อมาเนี่ยมีเรื่องราวว่าเธอเนี่ยอพยพมายังเมืองชิคาโกครับแล้วก็แต่งงานกับชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าแมสโซเรนเซน นี่คือการแต่งงานครั้งแรกของเธอกับชายที่ชื่อว่าแมสโซเรนสันนะเธอมีลูกกับเขาทั้งหมด4คนโชคร้าย2คนเสียชีวิตตั้งแต่ยังเป็นทารกนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยตัวโซเรนสันเนี่ยก็เสียชีวิตในปี 1900 ก็หลังจากแต่งงานกับเธอได้ไม่กี่ปีนะครับความน่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับหลังจากที่สามีเธอตายอ่ะเธอไปเรียกเก็บเงินประกันชีวิตจากสามีเลยคือถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดแหละมันก็เป็นสิทธิ์ของเธอเลยใช่ไหมสามีตายก็ต้องได้เงินประกันป่ะแต่นี่คือแบบพอสามีตายปุ๊บหลังงานศพจัดเสร็จปุ๊บไปบริษัทประกันเลยไปเอาเงินเลยอะไรเงี้ยมันจะเรียกว่าอะไรวะมันไม่ผิดมันก็ไม่ผิดอะแต่มันดูแบบ คุณไม่โศกเศร้าหน่อยเหรออะไรเงี้ยหรือเข้าใจใช่ไหมเข้าใจสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อใช่ไหมโศกเศร้าสักนิดนึงก็ได้มั้งเรื่องเงินก็แบบเดี๋ยวบริษัทประกันก็ติดต่อมาเองแหละอะไรเงี้ยเธอก็มุ่งหน้าที่บริษัทประกันเลยแล้วก็ไปรับเงินก้อนนั้นมานะครับแล้วก็แมสโซเรนสันอะทำประกันไว้เยอะมากแล้วไม่มีข้อมูลว่าเธอยุยงให้สามีทำประกันหรือเปล่าเลยนะคือมันไม่มีข้อมูลหรอกเพราะว่าผัวกับเมียก็ต้องคุยกันเองในบ้านว่าคุยกันเองในบ้านแล้วก็แบบคุณลองทำประกันนู้นไหมอะไรเงี้ยมันไม่มีชี้ชัดว่าเธอบังคับให้สามีหรือว่ายุยงให้สามีทำประกันแต่ว่าเธอพอสามีเธอตายปุ๊บเธอก็ไปเบิกเงินจากประกันเลยอะไรเงี้ยก็เรื่องที่น่าแปลกอย่างที่ผมบอกเลยคือตอนนั้นเนี่ยสามีของเธอหรือว่าแมสเนี่ยนะทำประกันเอาไว้เยอะมากหลายบริษัทมากมากกว่า1มากกว่า2อ่ะแล้วเธอก็ไปเรียกร้องเอาเงินประกันทันทีใช่ไหมและวันที่แมสตายอ่ะมันมีจุดแปลกอย่างหนึ่งคือวันที่แมสโซเลสันตายหรือว่าสามีคนแรกของเธอตายเนี่ยมันเป็นวันที่ประกันจะ activate ประกันจะพอดีอ่ะหมายถึงว่า เหมือน อันนี้ผมไม่แน่ใจในเรื่องของกฎหมายประกันหรือว่าวิธีการทำประกันนะแต่ผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้สมมติว่าทำประกันในวันนี้ประกันจะมีผล activate ใน 3 เดือนข้างหน้านะคะหรือว่าเดือนหน้าหรือว่าวันที่เท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ยซึ่งวันที่แมสโซเลนสันตายประกัน 2 ตัวมัน activate พอดีในวันนั้นเว้ยแล้วเขาก็ตายพอดีแล้วเธอก็ไปเบิกเงินอันนี้มันเป็นเรื่องแปลกอย่างหนึ่งแต่ไม่มีใครตังหงิดหรอกไม่มีใครตังหงิดว่าเธอฆ่าสามีเพื่อเอาเงินประกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกมันเป็นครั้งแรกของเธอนะและทุกคนน่าจะอยากรู้ว่าสาเหตุการตายของแม็กซ์โซเลนสันคืออะไรใช่ไหมคือโรคหัวใจกำเริบแต่บางรายงานบอกว่าเหมือนมีสารพิษตกค้างอยู่ในศพของแม็กซ์โซเลนสันด้วย และมีเรื่องแปลกคือตัวเบลที่เป็นภรรยานะไม่ยอมให้ชันสูตรพลิกศพอย่างละเอียดเหมือนแบบว่าอ๋อหัวใจกำเริบเหรอคะโอเคเศร้ามากเลยค่ะงั้นเดี๋ยวจัดการงานศพเลยนะคะแล้วก็เผาเลยเผาศพเลยคือจัดการงานศพไวมากโป๊ะโป๊ะโป๊ะจบเผาเสร็จปุ๊บไปเอาเงินประกันปุ๊บอะไรเงี้ยมันดูแบบ1 2 3 4แบบเรียบเรียงเหมือนถูกเรียบเรียงมาแล้วนะซึ่งมันไม่มีใครห้ามอะไรเธอได้เว้ยเข้าใจใช่ไหมเป็นภรรยาสามีถูกต้องกันตามกฎหมายอ่ะมันก็โอ้สามีเศร้ามากเลยงั้นเผาเลยแล้วกันค่ะอะไรเงี้ยก็ตัวภรรยาเป็นคนจัดงานศพมันก็แบบอยู่แล้วอ่ะมันก็ตามกฎหมายอยู่แล้วนะแล้วเหมือนก็เธอไปยุยงแบบว่า กับครอบครัวของแมสโซเลนสันด้วยว่าเนี่ยเขาตายพวกนี้ตอนที่อยู่กับหนูเนี่ยตอนอ่ะเหมือนแบบใน feel แบบว่าสะใภ้นะตอนที่อยู่กับหนูเนี่ยเขาแบบมีอาการไอตลอดเลยไอทั้งวันทั้งวันฉันแบบให้เขากินยาเขาก็ไม่ค่อยยอมกินไปหาหมอก็ไม่ค่อยยอมไปหาหมออะไรเงี้ยเหมือนพูดแบบแล้วก็เสียชีวิตด้วยโรคที่แบบไม่ยอมไปรักษาตัวเองอะไรทำนองนั้นแต่เรื่องสารพิษตกค้างในร่างกายมันเป็นเรื่องแปลกมากเว้ยแต่ว่ามันไม่มีรายงานแบบชัดเจนนะเหมือนมีแค่แบบสารพิษตกค้างอยู่แต่ว่าเธอรีบเผาศพของสามีเธอก่อนนะครับทีนี้เธอก็เอาเงินประกันนั้นนะที่ได้จากแมสครับมาซื้อที่ดินที่หนึ่งที่อยู่ในลาพอร์ตในอินเดียนาครับแล้วก็สร้างบ้านหลังหนึ่งแล้วก็ทำฟาร์มไว้รอบๆนะเป็นการสร้างฟาร์มทำการเกษตรมีหมูอะไรเงี้ยแล้วก็ปลูกฟาร์มปลูกข้าวไปเรื่อยและในปี 1902 สามีคนที่2ก็เปิดตัวออกมาชื่อว่าปีเตอร์กันเนสใช้นามสกุลเดียวกับภรรยาฟังให้ดีใช้นามสกุลเดียวกับภรรยาซึ่งในทางกฎหมายคือถ้าสามีเสียชีวิตภรรยาก็ต้องได้มรดกถูกไหมเป็นคนใช้นามสกุลร่วมเนี่ยซึ่งผมไม่รู้ว่าผู้ชายใช้นามสกุลฝ่ายหญิงนี่มันเดี๋ยวนะเดี๋ยวเบรกคอนเทนต์นี้ก่อนไอ้เรื่องนามสกุลอ่ะมันเป็นเรื่องของการโยกเองใช่ปะไม่ได้เกี่ยวกฎหมายใช่ไหมผมเข้าใจถูกปะวะแบบสมมติว่าผมแต่งงานกับคนหนึ่งที่นามสกุลแบบว่าอ่ะผมนามสกุลศิริชัยสุทธิกรใช่ไหมอีกคนหนึ่งนามสกุลอะไรเดียวอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วพอแต่งงานเสร็จก็ไม่จำเป็นที่ฝ่ายหญิงจะต้องมาเปลี่ยนใช้นามสกุลผู้ชายปะอันนี้มันเป็นเรื่องของกฎหมายหรือว่าเป็นเรื่องของแบบแต่ละบุคคลปะใช่ไหมเพราะว่าบางครอบครัวก็ไม่ได้เปลี่ยนนามสกุลกันเลยใช่ไหมโอเคอ่ะต่อครับโอเคเอาเป็นว่าปีเตอร์กันเนสเปลี่ยนนามสกุลไปใช้นามสกุลเดียวกับเบลกันเนสก็คือภรรยาของเขานะและปีเตอร์กันเนสมีลูกติดกับภรรยาเก่ามาด้วย1คน มีลูกติดมาอ่ะฮะแล้วก็มีลูกกับเบลกันเนสภรรยาปัจจุบันอีก2คนรวมลูกของตอนนี้ของเขาอ่ะมี3คนทีนี้ตัวเบลไม่ได้เคลือบแคลงอะไรเลยเป็นผู้หญิงที่แสนดีมากระหว่างที่อยู่ในช่วงโปรโมชั่นคุยกันใช่ไหม ปีเตอร์ก็เหมือนแบบเก็บงำมาว่าจะบอกดีไหมว่าผมมีลูกติดมาอะไรประมาณนี้สุดท้ายก็ยอมกลั้นใจบอกไปแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเบลจะยังรักเขาอยู่หรือเปล่าหรือว่าจะยังรักเขาเป็นในคู่ชีวิตอยู่หรือเปล่า พอบอกไปเบลก็บอกโอ้ไม่เป็นไรฉันรับได้อะไรประมาณนั้น อันนี้ไม่ได้มีบทละครพูดนะแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะประมาณนั้นแบบไม่เป็นไรฉันรับได้เรามาช่วยกันเลี้ยงดูกันเถอะอะไรเงี้ยภรรยาเก่าเขาไม่ส่งเงินหรือว่าไม่เลี้ยงดูแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเรามาช่วยกันดูซึ่งปีเตอร์กันเนสก็เลยแบบโอ้ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่ดีมากอะไรเงี้ยเหมาะกับจะเป็นคู่ชีวิตละอ่ะแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแต่งงานกันใช้นามสกุลเธออะไรประมาณนี้นะเป็นคนใจกว้างมากยอมเลี้ยงลูกติดที่ไม่ใช่ลูกของตัวเองน่ะแต่เป็นลูกของผมเนี่ยยอมเลี้ยงแล้วก็เป็นแม่ที่ดีมากแต่หลังจากการแต่งงานได้ไม่กี่สัปดาห์ลูกติดของปีเตอร์ก็ตายอย่างไม่ทราบสาเหตุจู่ๆก็เกิดอุบัติเหตุกับลูกติดของเขาและปีเตอร์เองยังไม่หมดเท่านี้ปีเตอร์เองเสียชีวิตในอีก2เดือนต่อมาจากลูกของเขางงไหมมันดูแบบเหมือนวางมีคนวางหมากไว้ และการชันสูตรของตำรวจนั่นคือปีเตอร์เนี่ยถูกเครื่องบดเนื้อตกใส่หัวโดยอุบัติเหตุจากชั้นวางเครื่องเนื้อน่ะที่เขาต่อขึ้นมาเอง คือเหมือนแบบผมก็ไม่รู้ว่าในสถานการณ์หรือว่า situation เป็นยังไงนะคือน่าจะแบบอ่ะตอกมีเครื่องเก็บจะเก็บเครื่องบดเนื้อใช่ไหมน่าจะหนักประมาณนึงแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะใหญ่มากก็ตอกไม้ตอกปึ๊บปึ๊บอ่ะวางไม้เอาเครื่องไปวางปึ้งแล้วอยู่มาวันนึงอาจจะไปก้มเอาของใต้ชั้นนั้นแล้วมันก็หล่นลงมาเว้ย ซึ่งเบลก็บอกแบบนั้นว่าชั้นนี้เขาเป็นคนตอกขึ้นมาเองก็อาจจะมีลายนิ้วมือเรื่องของคอเรื่องของการตอกตะปูอะไรมานะแบบชัดเจนนะตำรวจก็เลยมอบคดีนี้ให้เป็นคดีอุบัติเหตุ ปีเตอร์กันเนสตายเพราะอุบัติเหตุจากชั้นเครื่องบดเนื้อของเขาเองทีนี้พอปีเตอร์ตายเพราะอุบัติเหตุทุกคนน่าจะสงสัยแบบเดียวกันว่าปีเตอร์ทำประกันอุบัติเหตุหรือประกันชีวิตเอาไว้หรือเปล่าใช่ครับปีเตอร์ทำไว้หมดเลยประกันอุบัติเหตุประกันชีวิตประกันอะไรต่างๆที่ถ้าเกิดว่าเกิดการตายแบบนี้เกิดขึ้นแล้วจะได้เงินประกันอ่ะ ใช่และเบลก็ได้เงินจากประกันนั้นเพราะว่าใช้นามสกุลเดียวกันเป็นสามีถูกต้องกันตามกฎหมาย ใช่นั่นแหละนี่คือศพที่2นะครับในการแต่งงานครั้งที่2ของเบลกันเนสทีนี้จะเหลือลูกอีก2คนใช่ไหมเพราะว่าลูกคนแรกเป็นลูกติดของปีเตอร์แล้วทุกคนจะถามว่าลูกติดทำประกันไหมทำเหมือนกันลูกติดก็ทำประกันที่ตายไปก่อนหน้าปีเตอร์พ่อของเขาอะลูกติดตายปีเตอร์ตายเหลือลูก2คนที่เป็นลูกแท้ๆของเบลกันเนสและก็ปีเตอร์กันเนสใช่ไหมอ่ะเหลือ2คน2คนนี้ครับมีชื่อว่าเจนนี่และก็สวานไฮนะครับเบลกันเนสบอกว่าเขาไม่มีเวลาเลี้ยงดูลูกแล้วเพราะว่าเขาต้องทำงานทำฟาร์มในฟาร์มของเขา เขาเลยเสนอว่าเขาเนี่ยจะส่งเจนนี่เนี่ยไปเรียนโรงเรียนประจำเพื่อแบบแบ่งเบาภาระการเลี้ยงดูให้โรงเรียนประจำเลี้ยงดูไปแล้วก็ส่งเสียค่าเงินการเล่าเรียนไปค่าทงค่าเทอมไปนะต่อมาเจนนี่เกิดอุบัติเหตุและเสียชีวิตอย่างไร้สาเหตุในขณะที่กำลังเดินทางไปโรงเรียนประจำนั้น เท่ากับว่าฆ่าลูกตัวเองเอาเงินประกันแล้วนะใช่ไหมมันโหดร้ายมากแล้วก็ไม่ต้องถามว่าเจนนี่ทำประกันหรือเปล่าใช่ทำเหมือนกันประกันอุบัติเหตุสำหรับเด็กอ่ะ ทำประกันได้เหมือนกันและเบลก็ได้เงินจากประกันนั้นจากลูกของเขาเช่นกันเหมือนกับปีเตอร์แล้วก็สามีของเขาเลยครอบครัวปีเตอร์เริ่มแปลกๆทำไมคนรอบตัวของอีสะใภ้คนนี้ทำไมมีแต่คนตายวะอะไรประมาณนี้ก็เลยขอสวอนไฮไปเลี้ยงดูเองจะเรียกได้ว่าสวอนไฮรอดเงื้อมือจากเบลกาเนสแม่ของเขาได้ไหมผมว่าก็ใช่แหละเพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้าเขาเป็นคนทำจริงนะแล้วได้เงินประกันนั้นจริงอ่ะหวังเงินประกันจริงอ่ะผมว่าสวอนไฮก็ไม่รอดเพราะฉะนั้นครอบครัวของปีเตอร์คิดถูกแล้วที่ตังหงิดตังหงิดแล้วก็รับสวอนไฮไปเลี้ยงดูเองหลังจากปีเตอร์เสียชีวิตเลยครับเบลอุ้ยอันนี้มันเหมือน มันแบบว่าเป็น Tinder ยุคอนาล็อกหนังสือพิมพ์หลังจากที่ปีเตอร์เสียชีวิตอะเบลประกาศลงหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นเหมือนแบบจ่ายเงินให้กับหนังสือพิมพ์ทั้งท้องถิ่นนะไม่ใช่แบบระดับประเทศนะแต่หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นแล้วก็เหมือนแบบออกข่าวว่าตัวเองน่ะเศร้าโศกเสียใจมากที่สามีตัวเองตายไปแล้วก็ไม่รู้ว่าชีวิตนี้จะมีความสุขอีกไหมกับชีวิตคู่อะไรเงี้ยทุกคนที่เข้ามาอยู่แต่งงานกับเขาก็เสียชีวิตไปหมดเลยอะไรเงี้ยนะเหมือนแบบพรรณนาลงหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นที่มาลายมากเลยพรรณนาลงหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นใช่ไหมทีนี้ยังไงต่อก็มีผู้ชายมากหน้าหลายตาเข้าหาเธอไงเพราะว่าเหมือนแบบโปรโมตตัวเองลงหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นเว้ยแล้วผู้ชายก็แบบโอ้คุณเบลครับตอนนี้เป็นไงบ้างเหรอครับอะไรประมาณนั้น ไปดินเนอร์กันไหมครับอะไรเงี้ยมาชวนกันเยอะแยะมากซึ่งมันมีรายชื่อนะมันมีรายชื่อของคนที่แบบมาจากหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นด้วยแล้วก็รายชื่อ5คนนี้ที่ผมกำลังจะพูดถึงก็คือตายหมดแล้วนะครับตายหมดแล้วนะอ่ะคนแรกชื่อว่าเจนนี่โอเซนครับปีที่เสียชีวิตประมาณในปี 1906 นะครับสาเหตุการตายไม่ทราบสาเหตุแอนดรูแฮงเกเรียนวันที่เสียชีวิตประมาณ 1908 สาเหตุการตายไม่ทราบสาเหตุโอบีบัตเบิร์กไม่ทราบวันเสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุการตายจอห์นโมไม่ทราบวันเสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุการตายเฮนรี่โกโฮไม่ทราบวันเสียชีวิตและก็ไม่ทราบการตายทุกคนไม่ทราบสาเหตุการตายหมดเลยอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือต่างๆแต่ไม่มีรายงานว่ารายชื่อของ5คนนี้ที่เข้าใกล้เบลกาเนสเนี่ยมาจากคดีฆาตกรรมและโดนฆาตกรรมไม่มีเลยซึ่งทั้งหมดนี้เป็นสามีของเธอบางคนยังไม่แต่งงานคบกันทำประกันแต่การทำประกันมีการโยงเงินแบบว่าถ้าเสียชีวิตคุณจะมอบเงินประกันนี้ให้ใครก็จะมีการเขียนชื่อเบลกาเนสเกิดขึ้นเนี่ยบางคนก็ยังไม่แต่งงานแล้วก็ทุกคนเสียชีวิตหมดแล้วแล้วก็ทำประกันหมดเลยนี่คือ5คนที่มาจากหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นนะแต่คนที่6ครับมีคนหนึ่ง รอดออกมาได้จากเบลกันเนสเขาชื่อว่าจอร์จแอนเดอร์สันจอร์จแอนเดอร์สันเนี่ยให้ปากคำกับตำรวจทีหลังว่ามีอยู่คืนหนึ่งเขากำลังนอนกับเบลกันเนสก็คือนอนนอนแต่อาบน้ำแต่งตัวนอนล่ะนอนเขารู้สึกว่าเตียงมันขยับแล้วใครจะขยับอ่ะก็เมียตัวเองไงเขาก็เลยรู้สึกตัวแล้วก็พลิกหันมาหาภรรยาว่าเห็นภรรยากำลังใช้ของก็เลยกำลังจะฟาดอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบต่อสู้กันเกิดขึ้นในห้องนอนนั้นแล้วจอร์จแอนเดอร์สันก็หนีออกมาได้หนีออกมาจากในคืนนั้นได้และก็ไม่กลับไปอีกเลยเพราะเขาคิดว่าเบลกาเนสกำลังพยายามจะฆ่าเขาเว้ยแล้วพอหลังจากเกิดเรื่องพวกนี้เนี่ยเขาก็มาให้ปากคำกับตำรวจว่าคืนนึงเนี่ยผมนอนกับเบลกาเนสแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นซึ่งผมไม่รู้ว่าเขากำลังจะทำอะไรแต่มันมีการใช้ความรุนแรงเกิดขึ้นกับผมในคืนนั้นเขาก็แจ้งตำรวจไปแบบนั้นนะแต่ว่าแค่คำพูดแค่นั้นน่ะมันยังไม่สามารถจับกุมเบลกาเนสได้เว้ยมันก็แค่คำพูดเรื่องเล่าในคืนคืนหนึ่งใช่ไหมที่แบบว่าเอ้า ก็ใช่แหละแล้วหลักฐานคืออะไรอ่ะหลักฐานที่เบลกาเนสจะพยายามฆ่าคุณคืออะไรคุณแค่มาพูดเฉยๆอ่ะมันไม่สามารถจับกุมได้ถึงแม้ว่าตอนนั้นน่ะตำรวจจะสงสัยเบลกาเนสแค่ไหนก็ตามแต่มันไม่มีหลักฐานอะไรเลยที่ก่อนหน้านี้เขาฆ่าสามีตัวเองเพื่อหวังเงินประกันทุกคนเข้าใจไหมมันไม่มีหลักฐานที่จะไปเอาผิดเขาได้แต่ว่ามีคนหนึ่งคนต่อมาอันนี้เป็นคนสุดท้ายในชีวิตของเบลกาเนสก่อนที่เขาจะโดนจับกุมตัวนั่นคือเลแลมเฟียเลแลมเฟียเนี่ยเป็นชายคนสุดท้ายที่เปิดเผยเรื่องราวทุกอย่างของเบลกาเนสเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเลแลมเฟียเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดได้ยังไงนะคือเลแลมเฟียเนี่ยตอนแรกเนี่ยเข้ามาเป็นพนักงานช่วยเบลทำฟาร์มเหมือนแบบเป็น farmer รับสมัคร farmer มาช่วยกันเลี้ยงหมูอะไรเงี้ยเป็นแบบนายจ้างกับลูกจ้างซึ่งเบลตอนนั้นถ้าตามรายงานเนี่ยเบลไม่สนใจลูกจ้างคนนี้เพราะว่าไม่มีเงินเป็นลูกจ้างที่ไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่อะไรเงี้ยหวังอาจจะไม่มีเงินทำประกันหรือว่าอะไรไม่ได้ละมั้งก็เลยไม่สนใจเท่าไหร่ แต่ไปมาเนี่ยด้วยความที่ชายหญิงช่วงนั้นเบลก็ไม่มีสามีนะไม่มีใครคบหาอะไรเงี้ยก็มีการแบบ ชาวฟาร์มล่ำบึกกับเจ๊ที่เป็นแม่บ้านคนหนึ่งอยู่เป็นเจ้าของฟาร์มอะไรเงี้ยอาจจะมีการแบบมีความสัมพันธ์กันอะไรอย่างนี้นะและจู่ๆต่อมาก็คิดว่าน่าจะทำแผนการนั้นได้โดยการที่ตัวเบลจ่ายเงินค่าประกันให้เลแลมเฟียจ่ายเงินค่าประกันให้แล้วก็ ก็ลองอ่ะนึกภาพแบบกำลังนอนอยู่ด้วยกันแล้วก็แบบว่า คุณสนใจทำประกันไหมล่ะอะไรประมาณนี้นะเพื่อแบบป้องกันความเสี่ยงในการเกิดเหตุต่างๆเพราะว่าคุณก็ไม่มีเงินนี่แล้วถ้าเกิดว่าคุณเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะลำบากนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวฉันทำประกันให้ก่อนไม่ได้อะไรเงี้ยอาจจะเป็นการพูดคุยอย่างนี้เกิดขึ้นนะคือมันมีช่องว่างระหว่างความรักกับผลประโยชน์อ่ะมันมีความรักผสมกับผลประโยชน์ซ้ายขวามันมาหลอมรวมกันเป็นโจ๊กชามหนึ่งเว้ย แล้วมันก็เลยเกิดเหตุนี้เกิดขึ้นคือ เลแลมเฟียน่ะไม่ใช่ผู้ชายที่แสนดีเหมือนผู้ชายอื่นๆที่ผ่านมาในชีวิตแบบยอมทุกอย่างยอมให้เบลทุกอย่างเลแลมเฟียเหมือนกูเป็นนายฟาร์มที่เก็บแต้มประมาณนึงอ่ะเหมือนกูก็ หลั่นล้าไปเรื่อยอะไรเงี้ยแล้วก็มีความแบบคาสโนวามีความแบบมีสภาพจิตใจที่รุนแรงประมาณหนึ่งเหมือนแบบเป็นผู้ชายที่เหมือนแบบถ้าเป็นผัวเมียก็ตบตีภรรยาอะไรประมาณนี้เรเลมเฟียเป็น feel นั้นและทุกครั้งที่เขาทะเลาะกันก็มักจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นเสมอมาจนวันหนึ่งไฟไหม้ฟาร์มของเบลอย่างไม่ทราบสาเหตุ ไฟไหม้ฟาร์มของเบลอย่างไม่ทราบสาเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้เนี่ยทำให้โลกต้องเห็นเรื่องราวทั้งหมดของเบลกาเนสเพราะอะไรเพราะว่าไฟไหม้ฟาร์มมันมีแต่ฟางหญ้าต่างๆให้หมูกินใช่ไหมก็คือมอดบดน้องหมูตายหมดทีนี้ตำรวจก็เข้าไปดับเพลิงตำรวจนักดับเพลิงเข้าไปปุ๊บแล้วก็ตำรวจก็ไปดูพื้นที่เกิดเหตุเกิดเหตุจากอะไรอะไรประมาณนี้ยังหาสาเหตุการเกิดเพลิงนี้ไม่เจอเลยเจอศพเต็มรอบฟาร์มของเบลกาเนสคือแบบโดนไหม้แบบกระดูกเต็มฟาร์มนับได้ประมาณ 15 ถึง 30 จำนวนโครงกระดูกหรือว่าจำนวนศพคือเห็นหมดเลยอะแล้วเบลกาเนตจะแก้ตัวไงมันแก้ตัวไม่ได้แล้วเท่ากับว่าเรื่องราวที่เปิดเผยมาทั้งหมดอะที่มีการออกข่าวว่าสามีเธอเสียชีวิตอะมันแค่เศษเสี้ยวหนึ่งเว้ยเธออาจจะทำการฆาตกรรมมากกว่านี้หรือว่าฆาตกรรมเพื่อชิงทรัพย์ไม่ได้เกี่ยวกับเงินประกันแบบคนนี้รวยฆ่าเอาเงินมาเอาอะไรมาอะไรพวกนั้นชิงเงินชิงทรัพย์ชิงทองไปแล้วก็ฝังอยู่ในฟาร์มรอบๆนั่นของเธอซึ่งเลเลมเฟียบอกว่าเขาแค่หมั่นไส้แบบหมั่นไส้เมียคนนี้แล้วอยากจะจากไปจากเธออะคือตั้งใจเผาฟาร์มเขาไม่รู้เรื่องการฆาตกรรมนี้เลยเพราะว่าในช่วงความสัมพันธ์ของเขากับเบลเนี่ยมันเพิ่งเริ่มต้นเองมันเพิ่งมาได้ไม่กี่เดือนไม่กี่ปีเองศพพวกนี้ตอนที่เขามานอนกับเบลกันเนสไม่เคยรู้เลยว่ามีศพอยู่รอบๆฟาร์มหรือว่ารอบๆบ้านของเขาเว้ยเลเลมเฟียให้ปากคำนั้นสุดท้ายเลเลมเฟียเนี่ยก็โดนจับกุมด้วยข้อหาวางเพลิงนะแล้วก็ทำลายทรัพย์สินของผู้อื่นแต่ตัวเบลเนี่ยก็ ก่อคดีฆาตกรรมยอมรับแล้วก็สารภาพว่าจำนวนที่เธอฆาตกรรมไปน่าจะราวๆ 25-40 คนจากการให้คำกับตำรวจนะรวมลูกบุญธรรมและลูกของเธอด้วยที่เกิดมาจากสามีเหล่านั้นแบบโหดร้ายมากและก็หลังจากที่เธอโดนจับกุมนะครับก็ไม่ได้มีรายงานอีกเลยว่าเธอเสียชีวิตหรือว่าอะไรยังไงนะครับก็คือรายงานนี้ขาดหายไปเลยกลายเป็นเรื่องราวของหญิงคนหนึ่งที่สวยนะเธอสวยนะเบลกาเนสถ้าดูจากรูปในยุคสมัยนั้นสวยแล้วก็มีวิธีการหาเงินด้วยจากเงินประกันของผู้ชายและก็สามีที่เธอแต่งงานด้วยนั่นเองครับ ก็อาจจะไม่ใช่คดีที่สยดสยองอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องวิธีการหาเงินในยุคสมัยนั้นนะแต่ว่าผมเกิดคำถามไว้ว่าสมมุติว่าในโลกความจริงเนี่ยสมมติว่ามีคนทำประกันไว้ใช่ไหมมีคนทำประกันไว้แล้วถ้าเกิดว่าเราตายเนี่ยสมมติผมทำประกันชีวิตไว้แล้วผมตายเนี่ยจะมีการสืบสวนยังไงไหมสมมติว่าผมตายด้วยโรคหัวใจกำเริบเงี้ยจู่ๆความดันสูงแล้วผมก็ตายไป feel เหมือนผมโดนยาพิษอะแต่พอตรวจสอบแล้วจู่ๆทำไมหัวใจกำเริบว่าอะไรประมาณนั้นทีเนี้ยในมุมมองบริษัทประกันนะว่าเขาจะสืบสวนไหมว่าผมโดนฆาตกรรมไปหรือว่าผมแบบจู่ๆเป็นโรคเองอะไรเงี้ยมันจะมีการสืบสวนเรื่องนี้ป่าวะผมอยากรู้มากเลยเดี๋ยวผมต้องไปหาข้อมูลแหละผมอยากรู้จริงพอดีดูนี่เยอะไงพวกสืบสวนคดีอะไรพวกนั้นตอนนี้เยอะไงก็เลยเกิดข้อสงสัยมากมายเลยว่าในทางเป็นจริงเรื่องของแพทย์จะทำการฆาตกรรมผู้ป่วยเหมือนคลิปที่แล้วใช่ไหมแพทย์จะทำการฆาตกรรมผู้ป่วยเนี่ยมันจะมีคนรู้ป่าวะอะไรเงี้ยผมก็ไปหาข้อมูลมาอะไรเงี้ยโอเคครับสำหรับคลิปพี่เคสในวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคอนเทนต์ทุกวัน ช่องเราคือลงทุกวัน <laughs> ลงทุกวันจริงวันไหนไม่มีคอนเทนต์ก็คือไลฟ์วันพฤหัสกับวันศุกร์นะครับพฤหัสเป็นเล่นเกมวันเสาร์เป็นอ่านหนังสือจากสำนักพิมพ์นะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากเจอกันครับทุกคนบ๊ายบายไปละขอตัวไปกินโอพับเช็ค อย่าลืมแพ็กเกจแบบนี้หยิบมาเลยหยิบมา